จะอยู่ตรง ริมรั้วของโรงเรียน
มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
ใช่
มีการวาดภาพระบายสีเป็นการ ประดิษฐ์ประดอย นะครับงานฝีมือ
สีมือพร้อมกับ นี่ยืนนะคะหนังสืออ่านนะคะ หนังสือ ของโรงเรียนเสลภูมิได้เลยค่ะ น้องๆคนไหนที่ยังไม่รับประทานอาหาร
ถ้าเอาการจัดงานวันเด็กปีนี้ แล้วก็ที่ทำอร่อยเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ปีนี้แต่ตรงนี้ ถ้าบอกถ้าท่านเห็นว่าตรงนี้ดีขอเสียงปรบมือให้หน่อย
โอ้โห เราอยากเชื่อ
ประมาณ300,000 คนได้
มาแสนคน
ครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเด็ก ตัวเล็กยิ้มหน่อย
ป่าคอเยอะๆไปกำไปเห็นแม่ แกคนทั้งภาค
ฝากเรื่องขยะด้วยนะครับช่วยทิ้งลงถังด้วย ขยะนะครับช่วยทิ้งลงถังด้วย
การแสดงชุดต่อไปนะคะ
ภาคใต้ก็รู้แล้วนะครับ หรือจะเป็นทางด้านประเทศจีนนะ การ
พิเศษสำหรับช่วงงานเพลงชุดนี้นะคะมีนักเรียนทั้งหมด14 คนค่ะ
น้องเยอะจ้า
เด็กหญิงสุภานิชหาสันน้องไข่มุกค่ะ
น้องไข่มุก
เด็กหญิงชาลิสากุลรักษ์น้องแพรค่ะ
น้องแพร
เด็กหญิงอนุทิดาอุตรักษ์น้องชมพู่ค่ะ
น้องชมพู่
เด็กหญิง
สีทอง กังนำจะเป็นยังไงขอเสียงปรบมือดังด้วยครับเชิญชมครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มแล้วจะสวย ฟ้าตัวนั้นจะสวย
โอ้โห มีแต่ม้า ตัวที่เต้นสวยๆ เยี่ยมยาวเอาใจความขึ้นไปไม่รู้ว่า ล้วนยอมกันไป เลยที่นั่นนี่ ว่า ทั้งสองคนเลยนะครับคู่กันนะครับที่ หัวหน้าเทียนหัวหน้าเทียน
เอาเจิมก่อนเจิมก่อน ถ่ายวิดีโอ
พ่อใหญ่เพิ่มที่ กีฬาหอมแดงข่อยสัก หอมแดง เอาอีกมาได้ทันทารักมาได้นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับจากท่านทารักลายโชว์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบให้ สองคนช่วยกันหน่อย นะ ครับท่านทารักลายโชว์สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเสลภูมินะครับนี่หนึ่งเดียวทุกตัว ที่ไหนครับนี่ นะครับท่านผู้จัดการเรือบ้าน ของเรานะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับให้เกียรติมอบรางวัลนะครับให้กับน้องๆและ แสดงนะครับจากโรงเรียนบ้านดง สวยงามมาก นะครับ
ค่ะก็จะ ผู้ปกครองรายการและทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ ค่ะ
ยิ่งรักษณ์ชินวัตรนะครับ แต่ฟันไอ้ยังได้ หอดแต่เลยบอกว่าจะ
ไปได้เด้อ ตกลง น้อง ให้ตั้งใจ ความคิดที่ไป เป็นการ